คุณยายอย่าตีงขาโต๊ะนะคุณยายนะ
หากินง่ายครับ
วะอุ้ย จริงอันนั้นเด้อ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  คอยสิให้แบบมดค้ามือเลยมันถอแบตนี่สิเก่งไปหอดใสเอ้า เก่งแน่ไหมเก่งแน่ไหม
วันนี้ยังไม่ได้นอน
เออมาม่าแม่แม่มาม่าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่อยู่
มาม่าแม่
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
เบิ่งได้เบิ่งสิไหน
เดี๋ยว เอาจะทำยังไง
ยิ้มแห้งกับจ้าแห้งยิ้มก้อยกับจ้าก้อย
คือ ที่เขาจ้านี่คือเขาแบบอันนั้นไหม เขาบอกเขาดูอะไรเขารำคาญเขา เขาก็เลยแบบ อย่านะอย่านะอย่าหลับนะอย่านะอย่านะห้ามหลับ ห้าม หลับค่ะ ห้ามหลับนะคะ ห้ามหลับนะคะ หนูเก่งจริงหนูไม่ต้องหลับ โอ้ไหวไหมไหวไหม
บอกจะตอนเรียนนั่น เมื่อใดให้มันเรียนจนวันยังสิล่ะลูกสับปงลูกรับเลย
โอ้ยไม่เหลือแล้วค่ะไม่เหลือแล้วค่ะคุณแนว เพิ่นเห็นดูนี่
นั่นน่ะเฮียอะไร
บอกจ่อยอยู่กับทาง
นมกับปากกันเลย
รับ ล่ะเขาเลี้ยงง่ายจังซี่ล่ะพี่น้อง เขาเลี้ยงง่ายเด็กน้อยมื้อนี้
เรียนแบตหมด
บ่มีว่า ยามสินอนบ่มีว่าสิมาให้กระจอกงอแงบ่มีตื่นขึ้นก็บ่
ถ้าตื่นขึ้นมาก็คือไปได้ย่างได้สบายจะบ่มีว่าอิหยังคันตื่นขึ้นซื่นๆจ้ะ
ยังล่ะ นั่นเนี่ย
แดด
แบบนี้เลย
เรียบร้อย
แดดด้วย
เมื่อคืนนี่เขาก็บอกว่า นอนเด้อ นอนเด้อ จ้าคันเขาสินอน
ตาก็สิเหี่ยแล้ว
หลับแล้ว หลับแล้วค่ะ
ตาเสื่อมแล้ว
โอ้
แบตหมด
ย
หมดเลยเหรอหมดปั๊บเลยเหรอ
หลับแล้วนะคุณลุงคุณลุงหนูหลับแล้วนะ
ตาเสื่อมแล้วหนูตาเสื่อมแล้ว
หนูไม่ไหวแล้วคุณลุงคุณลุงดูนี
หนูสงีวแล้ว
ส่งิวอ้าวคุณลุงก่อนคุณลุง
พาไปเล่นอยู่บ้านนี่กันเด้ เล่นคักๆซะละปล่อยให้เล่นคักๆบ่ให้กินนมเด้ไปอยู่ห้วยเตยข่อยเอานมแบบ3มื้อหมดลังนึงเด้นั่น
อืม
ที่จริงนะ สิลังนึงต่อมื้อครึ่ง มีบีแล้วให้กินให้กินให้กินอย่างเดียวบ่ละห้า
จริงๆอันเด็กเริ่มโตแล้วนี่นมลดได้คือต้องให้เขากินข้าวเนาะครู่เนาะ
เดี๋ยว ข่อย เลยมาคุ้มนมให้แล้วก็กินข้าว
เข้าหลังเนี่ยไม่กินของก็บ่ค่อยเกี่ยว
มันบัดนี้สิเริ่มอันแม่เพราะว่ามันจะต้องเริ่มให้เด็กน้อยกินข้าวหลายก็นมบัดนี้
ก็ฮัดให้เขากินล่ะฮัดให้เขากินล่ะเริ่มละเริ่มออก
แม่น อันนี้อยู่กับยายบีเนี่ยเราก็เสียแต่นมแล้วง่ายดี
เราที่นี่ เลยปล่อยให้เล่นเล่นนะคะมันอยากนอนไหมคะพี่น้อง ย่างคุณ ย่างขึ้นไปหายายคุณ
ไปเย็น
บ่ไหว
อืมเดี๋ยวนอนแห้ง
อยากนอนแห้งย่างขึ้นไป เอ๊ะ นอนง่ายกินง่าย
ก็เลยเอามาหมอนนั่นเนาะไปแต่เนี่ยแยกแต่นอนแล้ว
อันข่อยจ้ำมันนั่นเลยปะ ข่อยจ้ำมัน อกหมออ๋อหัวมื้อนั้น
อุ้ยเป็นแต่แซ่บแท้
เออพุ่นอยู่เฮียนพุ่น
เจ้า
จังไปเอาโอ้ยบ่ได้เอามาให้ลูกกิน
คือหัวขั้นเก่า
บาดนี้
เรียบร้อยแล้ว
ผู้ใดก็ว่าอยู่ท้องมันสิบ่เสียติพะนะ
บ่เสียดอก
หนาวบ่พอ
หนาวนะ
รู้ว่าจะหัวหนาวออกไปข้างนอก
จะไปแล้วเหรอลูก
น้องตรวจข้อสอบเสร็จแล้วเหรอ
เก่งจัง
อยู่กลางหลัง
มานอนย่างนี่ปูให้แล้ว
เขาสิไปเล่นน้ำหมาค่ะ